สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับไหมนักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สี่ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะมีอะไรนะคะที่เตรียมไว้ต้อนรับน้องๆเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งที่จะเข้ามาใหม่ และพี่ๆที่จะกลับเข้ามาในปีการศึกษานี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเลยนะคะ นั่นก็คือท่านคณบดีของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าอาจารย์เซ้งค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับใหม่วันนี้มามีอะไร
วันนี้ก็มีแบบคำถามที่อยากจะถามกับอาจารย์เผื่อให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยที่เข้ามาในปีนี้แล้วก็พี่ๆที่จะกลับเข้ามาในปีการศึกษานี้ได้รู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรที่เตรียมไว้ให้กับพวกเขาบ้าง แล้วก็มีการปรับปรุงหรือว่ามีอะไรใหม่ๆในคณะเราบ้างค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
สำหรับคำถามแรกเลยไหมคะอาจารย์
อ่าได้เอาใหม่
ได้ค่ะคำถามแรกค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมค่ะที่น่าสนใจแล้วก็กิจกรรมที่เราจัดเตรียมไว้ให้กับน้องๆในปีนี้ค่ะแล้วก็แนวทางจัดกิจกรรมเนี่ยจะมีประมาณไหนบ้างค่ะ
ครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะใหม่ก็น่าจะทราบว่าจะเป็นเด็กลูกช้างมชนะครับที่หนึ่งเราก็มีกิจกรรมรับน้องรถไฟ
อ๋อ
ซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับเมื่อเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรับน้องรถไฟก็จะมีน้องๆลูกช้างมชเชือกใหม่นะมาจากกรุงเทพแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่าที่เป็นลูกช้างมชเหมือนกันนะครับรับตามจังหวัดต่างๆนะ
อืม
ตั้งแต่กรุงเทพมานครสวรรค์บ้างลำพูนแล้วก็มาที่เชียงใหม่ครับก็เป็นกิจกรรมเด่นอันหนึ่งของ
ของเชียงใหม่เราเลย
เชียงใหม่ ใช่แล้วก็กิจกรรมเด่นอีกอันหนึ่งของเชียงใหม่เนี่ยที่น้องๆทุกคนที่จะได้มาก็คือขึ้นดอย
อืม
แน่ๆตอนนี้กิจกรรมขึ้นดอยก็ก็จะเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นลูกช้าง
แบบเต็มเต็มเต็ม
จริงๆเตะใช่เป็นลูกช้างเต็มตัวเด็กปีหนึ่งทุกคนก็ได้มีโอกาสอาจารย์เองก็เป็นลูกช้างคนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ได้ผ่านกิจกรรมเหล่านี้มาซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ณถึงทุกวันนี้นะก็ยังจำได้ว่าณวันนั้นเนี่ยเราได้พาเพื่อนคนไหนขึ้นไปบนดอยบ้าง
ค่ะ เราได้พาเพื่อนคนไหนล้มไปกับเราบ้าง
ครับ ไม่ลง
ไม่ล้ม
ไม่ลงเนี่ยผลักเขาขึ้นไปอย่างเดียว
ผลักเขาขึ้นไปแบบว่าหนูรู้สึกว่ารับน้องขึ้นดอยเป็นกิจกรรมที่พิเศษมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือเหนื่อยมากและเพื่อนหนูอยู่ๆก็หายตัวไป
ครับ เนี่ย ฮะ
ไปขึ้นรถแดงหนีหนูไปแล้ว
ข้าง อ๋อ <chuckles>
เศร้ามากค่ะ
เป็นจังหวะที่ดีที่จริงๆน้องที่ถ้าน้องใหม่ย้อนกลับไปได้น้องใหม่ก็ต้องดูว่าเอ้ยใครนะจะมาดูแลเราตอนที่เราลากเราขึ้นโค้งขุนกันเนี่ยต้องเล็งไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นะ
โค้งโค้งนี้ก็คือแบบโค้งที่สุดยอดมากเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นการแบบดูสปิริตของ
ใช่เป็นโค้งสุดท้ายชันมาก
พวก ใช่ค่ะก็
แล้วก็จะมีแรงเชียร์แรงเชียร์จากทางอาจารย์ด้วยศิษย์เก่าพี่ๆด้วยที่เขาไปร่วมงานก็การนี้ก็จะเกิดปลายปีเนาะก็จะเป็นวัน เสาร์แรกหลังจาก เปิดเทอมสอง
ใช่
ครับ
ค่ะก็แบบว่าปีนี้แอบกระซิบว่ารับน้องขึ้นดอยทางสโมสรนักศึกษาเราก็มีการจัดเตรียมขบวนแบบใหม่แบบ อาจจะแบบได้อะไรหรือเปล่าต้องอุบไว้ก่อนเออ
งั้นต้องเงียบไปก่อนไว้ก่อนต้องไว้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ก็นอกจากนั้นถ้ากิจกรรมถ้าเป็นของคณะเราเองนะครับเราก็จะมีค่ายเขียวมะกอก ค่ายเขียวมะกอกเอ๊ะมันคืออะไรเนาะ นะครับก็คือค่ายเขียวมะกอกก็จะเป็นค่ายที่ตั้งต้นให้น้องๆได้มารู้จักกัน นะน้องๆปีหนึ่งได้รู้จักกันได้รู้จักกับรุ่นพี่ รุ่นพี่ประธานค่ายต่างๆนะครับก็ได้มา มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะวิชาชีพเภสัชเนี่ยทำอะไรบ้างก็ได้มาเรียนรู้อันที่หนึ่งก็คือสิ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้รู้จักกันรู้จัก ตัวเองรู้จักกับเพื่อนในรุ่นรู้จักกับรุ่นพี่นะครับได้รู้จัก surrounding ก็คือรู้จัก คณะเภสัชว่ามีอะไรบ้างอะไรอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับก็แล้วก็สุดท้ายก็คือดูว่าเภสัชเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างต้องทำแลบเยอะไหมทุกคนบอกว่า เป็นเภสัชเคมีต้องเก่งต้องเก่งจริงไหม
จริง
ก็อาจจะจริง <laughs> ก็อาจจะจริงแต่ว่าไม่ได้ ก็คือ เก่งถ้าเราเก่งเรามีความเข้าใจตรงนั้นเราก็จะ อธิบายเรื่องยาเรื่องอะไรได้มากกว่าแต่ก็จริงๆแล้วเภสัชก็จะเป็นสัดส่วนเป็นวิชาชีพที่ได้รับการผสมผสานมา ตั้งนานแล้วเป็นบูรณาการตั้งนานแล้วก็คือเป็นเป็น <coughs> วิชาที่ต้องบูรณาการตั้งแต่การสร้างผลิตภัณฑ์ยาความเข้าใจในเรื่องของยาความเข้าใจว่าพอเราสร้างยาที่ดีแล้วเราทำยังไงให้คนใช้ใช้ได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะใช่ แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ปลอดภัยมีประสิทธิภาพครับ
สำหรับค่ายเขียวมะกอกมันก็จะเป็นค่ายเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆปีหนึ่งในการเข้ามาศึกษาในคณะเราอย่างเงี้ยค่ะทำให้น้องๆได้แบบว่าดูดซึมซับบรรยากาศของคณะเราด้วยแล้วก็ในภายในกิจกรรมเนี้ยค่ะเราก็จะมี การเล่นสนุกมากมายทำให้น้องได้รีแลกซ์
อ่า
ยิ่งขึ้นก็จะมีการแนะนำชมรมด้วยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
แนะนำชมรมอ๋อมีชมรมด้วยใช่
ปีนี้เราก็มีชมรมใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
อ่ามีอะไรบ้างครับน้องใหม่ตอน
อ่าอาจจะแบบเป็นชมรมที่แบบว่าฝึกเส้นเสียงค่ะอาจารย์เป็น
เป็นเสียง
สารเสียงนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีชมรมค่ะจิตอาสาด้วยในปีนี้เขาก็เขาก็จะมีการไปทำจิตอาสาในแบบว่าสถานที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไปทำกันมาค่ะอาจารย์ที่อำเภอสันทรายนั่นเองค่ะ
ชมรมจิตอาสาโอเค ใช่ ใช่ครับ เราก็ไปเจอแผ่นดินไหวด้วยกันนะครับ
ไม่ได้แล้วหนูก็บอกว่า
นอกเรื่อง
น้องๆออกไปทำไมคะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเจออาจารย์ก็บอกว่าทุกคนออกไปเถอะ
ออกไปเถอะนะแต่ไม่เป็นไรวันนั้นโชคดีเรายังอยู่ชั้นล่างกัน
ใช่ค่ะเราอยู่ชั้นล่าง
เนาะ โอเคก็เป็นชมรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ ทำให้พวกเราน้องๆ ปีหนึ่งแล้วก็ได้รู้จักรุ่นพี่เนาะแล้วก็ได้เป็นส่วนที่ฝึก ประสบการณ์อื่นๆนอกเหนืออย่างเช่น
ใช่
อย่างสมัยอาจารย์ทำเนี่ยก็จะมีชมรมวิชาชีพซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็เราสมัยก่อนก็จะออกไป ช่วยกับพี่ทางสสจเขามีงานคุ้มครองผู้บริโภคไปดูเรื่องน้ำเรื่องอะไรเงี้ยครับไปช่วยออกออกหน่วยออกชุมชน ก็จริงๆอยากจะฝากน้องใหม่อันนึงถ้ามีชมรม
สำหรับ
ชมรมภาษาต่างประเทศ
ภาษาต่างประเทศ
เราอยากได้
เราอยากได้ชมภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอะไรดีคะอาจารย์ภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีน
ภาษาอังกฤษภาษาจีนใช่ใช่ใช่
ภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนภาษามากอาจจะมีโอกาสน้องๆนะคะหรือว่าชั้นปีไหนๆที่อยากเปิดชมรมก็
เสนอได้
เสนอได้
เสนอมาได้แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะ ทำยังไงตรงชมรมต่างๆจริงๆมันก็คือกลไกในการที่ทำให้เราได้ฝึกตัวเองได้เรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน
ทำ ใช่
นะครับก็พวกเราตั้งแต่ปีหนึ่งถ้ามีความคิดอะไรดีๆก็เสนอได้หรือพี่ๆที่เป็นสโมก็เสนอได้
ใช่ค่ะก็อยู่คณะนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจำกัดอะไรขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสนอมาก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่มันก็คุยกันแล้วมีคนช่วยชี้แนะนำเพราะว่าจริงๆตอนนี้เราเองก็มี
คุยกัน
เอ่อ นักศึกษา ช่วงก่อนเนี่ยมีนักศึกษาจากจีนมาแล้วแล้วก็ช่วงนี้จริงๆแล้วก็มีพี่พี่ที่เป็นปริญญาโทปริญญาเอกที่เป็นคนจีนก็มีนะครับแล้วเราก็จะมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจาก อเมริกามาอยู่ทุกๆปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าเผื่อน้องๆสนใจนะครับก็สามารถที่จะมาจอยกันตรงนี้ได้เนาะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าเอ๊ะเภสัชต่างประเทศทำอะไรกันบ้างนะ
ค่ะอาจารย์กิจกรรมที่น่าสนใจเราก็ได้มีกันไปแล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ยอาจจะสงสัยในเรื่องของพื้นที่ที่คณะเราได้จัดเตรียมไว้ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาในส่วนไหนบ้างค่ะ
โอเคก็จริงๆพื้นที่ในคณะ นะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยน้องๆก็ใช้ในเรื่องการเรียนการสอนเนาะ หลักๆแล้วที่เรามีก็คือ ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยห้อง แลบห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยปรับปรุงใหม่หมดแล้วเรื่อง safety ต่างๆทำพื้นความปลอดภัยของน้องๆในการใช้ห้องแลบห้องปฏิบัติการสำหรับการเรียนว่าทำยาเม็ดยาน้ำทำเภสัชเคมีต่างๆเภสัชวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับแล้วก็ห้องเรียนห้องบรรยายต่างๆของเราเนี่ยตอนนี้เราก็มีโต๊ะเก้าอี้เราก็ปรับปรุงมากขึ้นนะครับทุกห้องเราก็มีจอ ให้แล้วก็รวมถึง ทุกห้องเราก็จะเติมเราจะมีอุปกรณ์นะครับในการเติมอากาศสะอาดเข้ามาแล้วก็ทุกห้องก็จะมีตัวกรองอากาศ
อืม
นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะก็ อยากให้ทุกคนมั่นใจว่ามาเรียนในคณะนี้เนี่ยมีความปลอดภัย นะครับเพราะอันนั้นตรงนี้คือ ปัจจัยที่หนึ่งในการที่เภสัชกรเป็นสิ่งที่คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ก็ด้านสุขภาพก็นอกจากสุขภาพของคนไข้ที่เราให้บริการแล้วนะคะก็เป็นสุขภาพของตัวเราเองด้วยทั้งเภสัชกรแล้วก็นักศึกษาเภสัชกรด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเติบโตไปมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะแล้วนอกจากแบบว่าในส่วนของอากาศอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์พอจะแนะนำเรื่องอาหารการกินในรอบๆคณะเราได้ไหมคะเนี่ย
ใช่ โอเคก็อาหารการกินของเราเนาะอ่า โรงอาหารของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงอาหารที่ ทุกคนชอบมากินนะอาหารอร่อยนะอาหารอร่อยนะครับแล้วก็นอกจาก โรงอาหารของคณะแล้วเนี่ยรอบๆหน้าคณะเองก็จะมีร้านอาหารที่หลากหลายนะเราก็สามารถ กินได้นะครับรวมถึงคณะทันตะเพื่อนบ้านของเราเราก็มีโรงอาหารนะครับ ในอนาคตเองเนี่ยคณะก็มีแนวทางนะมีแนวทางในการที่จะพัฒนาเพิ่มปริมาณ ที่นั่งโรงอาหารให้ให้มากขึ้น
มากขึ้น
นะครับ
ก็อยากจะแนะนำน้องๆด้วยว่าแถวโซนเอ่อน้องๆปีหนึ่งอาจจะอยู่ในมอเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะแถวหลังมอก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็หน้ามอก็มีเหมือนกันน้องๆก็สามารถไปเที่ยวชมแล้วก็ไปตะลุยกินกันได้เลยนะคะเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยเราไม่อยากให้น้องหิวข้าวอดอยากนะคะไม่ต้องไดเอทนะคะเพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะดูจากพี่ก็ได้ค่ะมชเอฟเฟกต์มีจริงค่ะอาจารย์
มชเอฟเฟก แล้วชีวิต ของน้องๆล่ะน้องใหม่ที่ผ่านมาน้องใหม่ได้ รู้สึกย้ายมาอยู่เชียงใหม่อยู่ในมชแล้วมีอะไรที่พิเศษจากที่อื่นๆบ้างไหม
จริงๆอยู่ที่อ่ามชเชียงใหม่เรานี่นะคะก็คือรู้สึกว่าเชียงใหม่มันผสมผสานระหว่างในเมืองกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวมากๆเลยการที่เรามาอยู่มชเนี่ยหนึ่งเลยคือเราขึ้นดอยบ่อยแน่ๆถ้าใครที่ชอบธรรมชาติใครที่ชอบเดินป่าเนี่ยขึ้นดอยไปแบบเดินป่าไปเรามีชมรมธรรมชาติด้วยนะคะอาจารย์ไปปีนปีนปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันหรือว่าจะแบบว่าไปเที่ยวเนี่ยมีเรามีลานไอซ์สเกตอยู่แต่ว่าอาจจะต้องขับไปไกลนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอา อ่า
หรือว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมภายในมอเราก็มีเยอะเหมือนกันค่ะรู้สึกว่ามามชได้ทำกิจกรรมเยอะมากเรามีคอนเสิร์ตตลอดเลยค่ะ
คอนเสิร์ตอ่าคอนเสิร์ตเรามีคอนเสิร์ตที่หน้าอ่างแก้วที่ลานสังคีตนะแล้วก็อ๋อในมอแล้วก็
แก้
มหาวิทยาลัยเพิ่งปรับปรุง อ่าสนามกีฬาใหม่
กีฬาใหม่
เนาะสนามกีฬาใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น สนับสนุนให้กับน้องๆทุกคนในการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าน้องๆปีหนึ่งเนี่ยต้องการทุนการศึกษาหรือว่าทุนที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนเนี่ยค่ะเนาะเอ่อที่คณะเราเนี่ยค่ะมีการ support ยังไงบ้างหรือว่าทางมชเราค่ะมีการให้ทุนของน้องๆยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ในส่วนของเรื่องทุนนะครับเรื่องทุนการศึกษา เอ่อ อันดับที่หนึ่งนะเราก็ตั้งในคณะเราเราก็เรามีนโยบายตั้งอยู่ว่าคือทุกคนต้องได้มีโอกาสในการเรียนนะครับเรื่องของปัจจัยเรื่องของการเงินจะต้องไม่ได้เป็นไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้น้องๆไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการสนับสนุนนะจริงแล้วเราก็มี งบประมาณอยู่หลายส่วนนะครับแล้วก็รวมถึง พี่ๆศิษย์เก่าที่ช่วยบริจาคเข้ามาด้วย ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านทางกิจการนักศึกษาได้อันนั้นที่หนึ่งของคณะนะครับจริงๆแล้วในมช.เองก็จะมีช่องทางก็เป็นกองพัฒนานักศึกษา
พัฒนาการศึกษา
นะครับก็สามารถที่จะ เข้าไป สอบถามเรื่องของทุนการศึกษาอะไรต่างๆได้นะครับหรือรวมถึงเราบางคนอาจจะไม่ได้บอกว่าอยากได้ทุนให้เปล่า
ให้ปรับ
อาจจะมองถึงลักษณะของทุนการทำงานก็มีเช่นกันนะครับในปีหน้าเนี่ยเองคณะเองก็อาจจะต้องอาจจะมีนโยบายเรื่องของ แบบ มากขึ้นเนาะปัจจุบันเนี่ยมีเหลือทุนทำงานให้ทุนพร้อมการทำงานด้วยก็มีอาจจะให้มากขึ้นนะครับก็ช่องทางก็สามารถติดต่อได้ที่ทางกิจการนักศึกษาของทั้ง คณะ นะครับแล้วก็ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็อีกช่องทางหนึ่งก็อาจจะทางผ่านพี่ๆสโม
สโมสร
นะครับ
ก็ทางสโมสรเราอาจารย์เซงก็โยนมาให้ขนาดนี้แล้วนะคะทางสโมสรเรานะคะก็มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะห้องสโมสรนักศึกษานะคะก็จะอยู่ข้างๆกับห้อง co-work
Working Space ใช่
ห้องนี้เป็นห้องยังไงคะอาจารย์
ห้อง Co-working Space เองก็เป็นห้องที่เราปรับปรุงมาประมาณสักสองปีกว่าๆแล้วนะครับก็เป็นบริเวณที่ น้องๆทุกคนได้มาใช้ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วรวมถึงเราก็จะมีกิจกรรมที่เชิญพี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยเข้ามาพูดคุยมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะครับเป็นจุดที่ พี่เจอกับน้องนะครับน้องๆลูกศิษย์เจอกับอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เหมือนกับเป็นจุดที่สร้างแนวคิดใหม่ๆนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ area ที่ ให้น้องๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็โดยที่
ใช่
area ตรงนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่ามีทาง co-working space มีสโมสรนักศึกษาอยู่มีโรงอาหารอยู่นะครับตรงนั้นก็จะเป็น area ที่ทำให้ ครบเป็น complex ที่
ครบ เป็นคอมเพล็กซ์ใหม่
อยู่ด้วยกันตรงนั้นนะครับน้องๆสามารถทำกิจกรรมด้วยกันตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของ security กล้อง ความปลอดภัยนะครับเรามีมีให้นะครับมีการดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่
ที่สำคัญเลยก็คือห้องนั้นแอร์เย็นมากนะคะน้องๆเอาต้องปรับลงมา
ต้องปรับลงบ้าง
ก็เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ก็ดีค่ะเออใช่
ครับนะแล้วก็ ห้องห้องนั้นจริงๆดูแลโดยเราตกลงกันว่าดูแลโดยสโมสร
สโม
<laughs> ตกลงกันดูดูดูแลด้วยสโมสรก็ขอก็จะมีระบบการจองใช้ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเป็นเป็นห้องพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ให้นักศึกษาช่วยกันดูแล
ใช่
แอร์หนาวไปก็ช่วยกันดูนะ
ก็ปรับเองทุกคน
<laughs>
ก็มาบอกพี่สโมได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรติดต่อทางสโมสรเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบบว่า onsite ค่ะ เข้าไปติดต่อที่ห้องสโมสร หรือว่าใครที่แบบว่าไม่สะดวกนะคะ ก็ติดต่อทาง Instagram ได้ค่ะ หรือว่าเป็นเอ่อเพจ Facebook ของเราได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ไลน์ ค่ะ ก็มีให้ติดต่อกับทางสโมสรเราได้อย่างแบบว่าใกล้ชิดเลยนะคะ น้องๆก็ไม่ต้องกลัวที่จะติดต่อกัน
ใช่ใช่ติดต่อติดต่อทางสโมติดต่อทางอาจารย์ที่ปรึกษานะครับทุกท่านก็ยินดีแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายเนาะเราก็คง ทั้งในฐานะของคณบดีนะครับและจริงๆก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณาจารย์นะครับแล้วก็บุคลากรของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นตัวแทนแทนน้องๆด้วยนะนักศึกษานะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับลูกช้างเชือกใหม่ของเภสัชเรานะครับในปีนี้ก็ เดี๋ยวเราคงได้เจอกันนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เจมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ